ข่าวแรกวันนี้มีรายงานเรื่อง PEA กับโครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าเพื่อรองรับการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ รายละเอียดเป็นอย่างไรต้องติดตามค่ะ จากนั้นไปพบกับการแข่งขันกีฬารัฐวิสาหกิจกันต่อค่ะ ยังมีภาพการแข่งขันมาให้ชม กับกีฬาที่ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าสนุกตรงไหน เพราะว่าเป็นกีฬาที่ไม่ค่อยรู้จัก แต่ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยดูมีความสุขกับการแทงลูกให้ลงหลุมจริง ๆ ค่ะ กีฬาบิลเลียดแล้วก็สนุกเกอร์นั่นเอง คงไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าผู้ประกาศเนี่ยไม่ถนัดกีฬาประเภทนี้จริง ๆ แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยการแข่งขันฟุตบอล พร้อมพิธีปิดที่ยิ่งใหญ่เหมือนเช่นเคย ไปชมกันค่ะ
สนองนโยบายรัฐบาล PEA เร่งพัฒนาระบบไฟฟ้ารองรับการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ เมื่อวันที่ 30 มกราคม 2558 คณะกรรมการ PEA ให้ความเห็นชอบ โครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าเพื่อรองรับการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษระยะแรก วงเงินลงทุน 2,530 ล้านบาท ระยะเวลาดำเนินโครงการปี 2558 ถึง 2560 ใน 5 พื้นที่ คืออำเภอแม่สอดจังหวัดตาก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา โดย PEA จะนำเสนอโครงการให้กระทรวงมหาดไทย สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษและสังคมแห่งชาติ และสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานให้ความเห็นชอบ เพื่อนำเสนอโครงการต่อคณะรัฐมนตรีต่อไป